สวัสดีครับ ขอนำเสนอ พระสมเด็จมฤคทายวัน พิมพ์ปางปาลิไลยก์ ของหลวงปู่นาควัดหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นพระเนื้อผงทรงสี่เหลี่ยม คล้ายพระสมเด็จวัดระฆัง ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เนื้อหามวลสารประกอบด้วยปูนเปลือกหอยเป็นมวลสารหลัก มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ คงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดปลอดภัย